เมื่อพูดถึงหุ่นยนต์นะครับ ทุกคนก็แทบจะจินตนาการถึงชิ้นส่วนโลหะแข็งๆ ข้อต่อที่จำกัดทิศทางที่ทำให้การเคลื่อนไหวดูผิดแผกแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปจนทำให้เกิดท่าเต้นที่เป็นท่า robot นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์จากห้องปฏิบัติการและก็ปัญญาประดิษฐ์ของ MIT ได้คิดค้นสิ่งที่อาจจะทำให้หุ่นยนต์มีการเคลื่อนไหวที่ยืดหยุ่นใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตมากขึ้น สิ่งนั้นก็คือกล้วย ไม่ใช่ มันคือถุงมือไหมพรม ก็ยังไม่ใช่ เพราะมันคืออุปกรณ์หุ่นยนต์แบบอ่อนนุ่มสวมใส่ได้ ขอเรียกย่อๆแล้วกันนะครับว่า actuator ว่าชื่อมันยาวเหลือเกินนะครับ คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ออกแบบการถักนะครับ มันเป็นแบบเดียวกับที่คุณยายเขาถักไหมพรมนั่นนะครับ การออกแบบการถักร่วมกับการใช้หัวฉีดอัดอากาศ เพื่อให้มันเคลื่อนไหวได้ตามที่ออกแบบเอาไว้ ซึ่งดูมันก็คล้ายๆกล้วยเลยอะ <laughs> การที่ใช้วิธีถักแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้สามารถเสริม Sensor นะครับ ที่ใช้ในการวัดแรงกดเข้าไปได้ด้วยนะครับ จึงทำให้มีแรงบีบที่เหมาะสม ไม่แรงเกินไปจนสิ่งของมันพังเสียหาย หรือว่าเบาเกินไปจนจับของนั้นไม่อยู่นะครับ แบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะว่าจะโดนบีบมือจนแหลกไปเลยนะครับนะอุปกรณ์สวมใส่ที่ถูกพัฒนาออกมานี้เนี่ยทางทีมนะครับเขาเรียกชื่อว่า NUAC นะครับ นักออกแบบเพียงแค่ระบุรูปแบบของตะเข็บและก็ Sensor ในซอฟต์แวร์เพื่อตั้งโปรแกรมว่ามันควรจะเคลื่อนไหวอย่างไร แล้วก็สามารถจำลองภาพใน simulator ก่อนการนำมาถักจริงๆได้ด้วยนะครับ ชิ้นส่วนที่ถูกทอถักขึ้นด้วยเครื่องถัก knitting เนี่ยสามารถติดตั้งกับท่อยางซิลิโคนที่ราคาไม่แพงนะครับ เพื่อให้หัวฉีด actuator ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ไอ้เจ้า actuator เนี่ยมันได้รวมเอาเส้นด้ายนำไฟฟ้าสำหรับตรวจจับนะครับ ช่วยให้มันรู้สึกได้เลยนะ มันรู้สึกได้นะครับ แล้วมันรู้ว่ากำลังสัมผัสอะไรอยู่ ทีมงานเนี่ยได้ปรับปรุงต้นแบบหลายๆอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงมือช่วยเหลือ หุ่นยนต์ที่ตอบสนองได้ หรือว่าหุ่นเดินสี่ขาด้วยแรงดันลมนะครับ อุปกรณ์ทุกส่วนเนี่ยห่อหุ้มไว้ด้วยผ้านุ่มๆสีเหลืองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกดูไงก็เหมือนกล้วยอยู่ดีนะครับ การที่ actuator เนี่ยมีเส้นใยที่ตรวจรับสัมผัสได้นะครับก็เลยทำให้มันสามารถตอบสนองได้ทันทีโดยเฉพาะเมื่อมันถูกสัมผัสโดยมนุษย์ เซ็นเซอร์ในการตรวจรับความรู้สึกของอุปกรณ์นี้เนี่ย ใช้เป็นแบบ resistive pressure sensing นะครับซึ่งมันจะใช้การตรวจจับแรงกดนะครับเมื่ออุปกรณ์จับวัตถุมันก็จะพยายามถือนะครับวัตถุนั้นโดยใช้แรงบีบ เป็นเครื่องชี้ว่า มันถือสำเร็จไหมนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับที่อุปกรณ์รุ่นอื่นที่มันใช้ capacitive sensing นะครับที่มันไม่รู้ว่ามันถืออยู่หรือเปล่านะอันนี้มัน ถือแล้วมันแน่ใจว่ามันถืออยู่ด้วยแรงกดที่พอเหมาะพอสมนะครับ ถุงมือที่มีการออกแบบมาเนี่ยสามารถเสริมแรงให้กล้ามเนื้อนิ้วมือได้นะครับลดภาระของกล้ามเนื้อในการทำกิจกรรมต่างๆลงสิ่งนี้เนี่ยมันก็เลยจะช่วยนะครับให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่ากล้ามเนื้อเสียหายหรือว่ากล้ามเนื้อที่มีการเคลื่อนที่จำกัดนะครับเสริมแรงของนิ้วเพื่อให้บุคคลเหล่านี้สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้มากขึ้น ท่อนะครับที่นำมาใช้ในอุปกรณ์นี้เนี่ยสามารถหาได้ง่ายๆจากชั้นวางจำหน่ายทั่วๆไป แต่มันก็มีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับก็คือรูปทรงของท่อเนี่ยเท่าที่เราเห็นเราก็จะรู้นะว่ามันมีข้อจำกัดว่ามันมีรูปทรงที่จำกัด นะครับดังนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยทางทีมงานก็พยายามที่จะหารูปทรงอื่นๆนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดทางด้านโครงสร้างนะครับแล้วก็แสวงหาเครื่องมืออื่นๆมาเสริมเพื่อการออกแบบสามารถสังเคราะห์อุปกรณ์ที่จัดวางท่าทางได้อย่างเหมาะสมลงตัวอย่างที่สุด ซอฟต์แวร์ที่ทางทีมงานใช้ในการออกแบบเนี่ยใช้งานง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับมีความแม่นยำในการแสดงผล ช่วยให้เราสามารถทดสอบซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไปบนหน้าจอก่อนที่จะลงเอาไป สร้างเป็นหุ่นยนต์หรือว่าอุปกรณ์จริงๆได้ด้วย เครื่องถักที่เป็นดิจิตอลเนี่ยนะครับมีใช้กันอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมมากมายนะครับสามารถเอามาสร้างงานพิมพ์จากการออกแบบครั้งเดียวได้นะครับนั่นหมายความว่าเราออกแบบในคอมพิวเตอร์แค่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถ เอาไปเข้าเครื่องผลิตเป็นจำนวนมากได้ง่ายๆนะครับ Actuator อัดอากาศแบบนุ่มเนี่ยมีความสอดคล้องแล้วก็ยืดหยุ่นอย่างแท้จริงเมื่อเอามารวมกับวัสดุอัจฉริยะนะครับพวกมันจึงเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้หุ่นยนต์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีช่วยเหลือมนุษย์ในแบบต่างๆเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ หวังว่านะครับการประดิษฐ์อย่างรวดเร็วด้วยเครื่องมือของ NUAC เนี่ยจะเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็แพร่หลายในอนาคตที่จะมาถึง ในเร็วๆนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจาก Digiverse Expert Channel วันนี้สวัสดีครับ